เมื่อวานให้ไปแล้วครับแต่ว่าไม่รู้ใช้เป็นไหมครับ
เอาเหรอให้อะไรคะ
ให้อะไรไปนะหมา
เดี๋ยวมาถามคุณแม่ดีกว่านะคะถามคุณแม่ดีกว่า
ไม่รู้หมา จำไม่ได้หรอกว่าให้อะไรไปเมื่อวาน
อยากพบคุณแม่หรือยังคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแม่ภาวินีเตชะตานนท์ค่ะ เดี๋ยวมาถามคุณแม่ดีกว่า คุณแม่วัยรุ่นมากอ่ะ
จะบอกว่านะครับ เกิดมาชาตินี้เพิ่งเห็นแต่งตัวแบบนี้แบบนี้
ดูแบบว่า น่ารักมากอ่ะคุณแม่ดูแบบว่าวัยรุ่นอยู่เลยนะยังสาวมากคุณแม่บอกอะไรนะคะ
ไม่ไม่ไม่เขามีไมค์ให้ใช้
ให้ใส่สั้นๆ
เขาผม
ขายังไม่ตัดสั้นๆ
ตอนก่อน
นิ้วก็สามสิบห้า
ไปบอกเขาทำไมหรอกตอนก่อนที่จะมานะครับผมผมเห็นพี่เบนใช่ไหมฮะเขาแต่งตัวสั้นแค่นี้ติ้ง
ค่ะ ค่ะ อ่า
เราบอกว่าหมาไม่ใส่บ้างอ่ะ
มามาสั้นได้แค่นี้เลยใช่ไหมคะ
เขาบอกว่า ถ้าสมมติหน้าขาสวยใช่ไหมจะใส่ให้ฟูดเลย
ค่ะ มาม่าบอกว่าจะใส่ประมาณถึงสามนิ้วเลย
อย่าไปแคร์ครับด้านหน้าแถวนี้เขาก็ไม่ได้เกิดมาเขาก็ยังใส่เลย
ค่ะให้งั้นเดี๋ยวเชิญมานั่ง
บางคนมีสามขาด้วย
ค่ะ เชิญเลยนะคะค่ะก็วันนี้เห็น
ครับ
ลูกชายตรงนี้เลยภาคภูมิใจแทนจริงๆนะคะคุณแม่ลูกชายน่ารักมากนะคะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่มีเคล็ดลับอะไรในการเลี้ยงดูลูกชายคนนี้
ก็เคยพูดเมื่อปีที่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
ว่า
พูดไม่ดีกลับบ้านเจอกัน เพราะว่าคนเยอะคนเยอะให้เกียรติลูกบ้าง
ดูรักแม่มากเลย
นะครับ คือ คือผมบอกแล้วไงครับว่าวันแม่ไม่ใช่วันแม่เป็นวันเมาส์แม่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแม่เมาส์เราเราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยใจเย็นมามาเราไม่ทำอันนี้มามาดูมา
ค่ะทำไม ถึงถึงโอกาสถึงโอกาสดีๆที่แม่จะเมาลูกแล้วล่ะค่ะ
ครับ
อ่าคือไม่ไม่ไม่มีอะไรค่ะคือ
ค่ะ
แล้วก็ปีที่แล้วก็บอกว่าเราก็เลี้ยงเหมือนกับว่าพวกคุณเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนี่ย
อืม
เขาให้กินข้าวกินปลาอะไร
ป้อนกล้วยป้อน
แต่ที่ยังก็ให้กินอาหารครบห้าหมู่
อ่า
ผัก
ไม่ครบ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 ไม่กินผัก
สาร เล็กๆก็กินนะคะ
ค่ะ
เล็กๆก็จะกินผักกำมือแล้วก็เออ
อื ม
จะบอกทำไมไม่มี
ฟักทอง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าโตขึ้นไม่กินใช่ไหมคะก็เป็น
ค่ะใช่
ก็กินอยู่
ผลไม้แทน
ผลไม้ก็ไม่กิน
ค่ะ อ้าว
มะม่วงที่บ้านปลูกก็ไม่มีใครกินก็ไปแจกคนอื่น
อ้าว นี่ คุณแม่ภูมิใจอะไรในตัวลูกชายคนนี้บ้างไหมคะ
บ้างครับ ผมว่าต้องถามมันก่อนนิดหนึ่งนะ
ก็ใช้ได้นะเขาก็อยู่อย่างนี้ใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
ภูมิใจแล้วค่ะคือเขาเรียนจบ
อืม
เอ็ม บี เอ แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ก็คืองานของเขาเขาทำงานแล้วก็ถือว่าเขาประสบความสำเร็จไปเรียบร้อยใช่
ค่ะ ในชีวิตแล้วนะคะ
พ่อแม่ทุกท่านหลายก็ดีใจแล้วก็แฟนคลับเยอะอีก
ใน
เรื่องนี้สำคัญมากครับ
อะไรคะ
เหมือนมีเพื่อน
ใครเดียวกัน
คือเชื่อผมนะเดี๋ยวจบจากเนี่ยก็ไปกับแฟนคลับ เพราะว่าอายุรุ่นเรา
ไม่
รู้เรื่อง
คือรักคุณรุจก็ต้องรักคุณแม่ของคุณรุจด้วย
อ่าคืออย่างนี้คือแฟนคลับของรุจนะคะมีตั้งแต่สามขวบ
ค่ะถูกไหม ค่ะ
จนถึงแปดสิบขวบ มาม่าบอกว่า
ค่ะมามา
ให้เรียกมาม่าได้เพราะว่ามาม่าปุ๊บเราเรียกเพราะว่ารุจเรียกมาม่าทุกคนก็เรียกมาม่าได้ไม่ว่าจะอายุแปดสิบเพราะว่าวงเล็บมาม่าของรุจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่
ผมผมมีข้อสังเกตอยู่ข้อหนึ่ง
อะไรคะ
ผมรู้สึกว่าที่นี่
คุณนี่มีข้อสังเกตเยอะมากเลย
แฟนคลับแฟนคลับที่มาในวันนี้นะครับผมว่ามีอยู่คนหนึ่งที่อายุมากกว่าแม่ผม
ค่ะ อ่า แล้วจะกล้ายกไหมเนี่ย
ไม่ได้อยู่แล้วเขาเป็นอันดับหนึ่งในบ้านอยู่แล้วนะครับ
คนไหนคะ
ป้าจันอยู่ไหมครับ ขอลุกลุกขึ้นนิดหนึ่งได้ไหมครับ
อ๋อ
เออ
ป้าจันคะหลังจากที่โบกมือแล้วกรุณาลงไปว่ายน้ำก่อนค่ะแล้วค่อยมาใหม่ เพื่อสุขภาพค่ะป้า
นะครับอย่างที่บอกนะครับว่า
ค่ะ
ไม่เหงาครับเหมือนเขาได้มีเพื่อน
ค่ะคุณแม่แบบว่าสนุกสนานมากนะคะแล้วอย่างคุณรุจเนี่ยจะต้องแบบว่าไปทัวร์คอนเสิร์ตใช่ไหมคะต้องเดินทางบ่อยๆคุณแม่เป็นห่วงเขาไหมคะ
ไม่ห่วงค่ะเพราะว่า เขาเป็นบริษัทบริษัท
ค่ะ อ๋อบริษัทดูแล
แต่แต่ทั้งแกรมมี่เขามีที่เลี้ยงดูหูเต็มเลย
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ห่วงแต่ถ้าเขาไม่ได้อยู่
ค่ะ
เอ่อสังกัดบริษัท
ค่ะ
อันนี้เป็นห่วง
ถูก ถูกถูกใครล้างสมอง
ใจเย็นๆนะคะ
ถูกใครล้างสมองมา
ก็
นะครับ
คือบริษัท
ใครใครของใคร
บริษัทดีบริษัทดูแลนะคะ
เดี๋ยวกลับบ้านไปเจอกัน
คือคนนี้นี่ออกนอกหน้านอกตามาก คนอื่นยังไม่เท่าไหร่
คือไม่เป็นไรครับก็อย่างมากกลับบ้านไประเบิดนมแม่ให้พอก็ก่อนก็ระเบิดลงเว็บไซต์ด้วย
ไม่เป็นไรหรอก
ให้มันตายธรรมชาติเลย
คุณแม่ลูกนี่น่ารักมากนะคะคุณแม่บอกว่าไม่ค่อยห่วงแต่คุณแม่อยากเตือนเขาเรื่องอะไร
เขาไม่เตือนนะ
อ่ะ คือดีอยู่แล้วไม่ต้องมีอะไรเตือนเลย
ตั้งแต่ ไม่ใช่ตั้งแต่เข้าไปประกวดนะคะว่าแก่เกินวัย
ค่ะ
มันไม่น่าให้โดนด่ารู้
คือ คือปีนี้คุณรุจสามสิบแล้วเหรอคะ
ผม
เยอะอ๋อ
แฟนคลับทั้งหลายตั้งสองหมื่นกว่าคนเขาต้องคอยจัดการ
ค่ะ ค่ะ
เยอะแต่ว่า
สามหมื่น
เครียด เขาเครียดเขาเครียดกัน
เครียด
สามหมื่นกว่าคนแล้ว
คือ
โอ้โหทั้งทั่วประเทศจะเท่าไหร่
คือจริงๆไม่ได้เครียดอะไรหรอก กลับบ้านไปปุ๊บเจอแม่เครียดเลย
อะไรแม่ก็พยายามไม่ไปยุ่งกับเขา
พรุ่งนี้ตื่นกี่โมง เที่ยง
คือเป็นห่วงอะว่าจะทำงานไม่ทัน
ผ่านไปสองชั่วโมงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเล่าอยู่
ต่อเวลา
พรุ่งนี้ตื่นกี่โมงเที่ยง
ค่ะคุณแม่ปลุกกี่โมง
เดี๋ยวสิครับ
ค่ะ
เที่ยง เที่ยง ตอนแรกเที่ยง
ค่ะ
ผ่านไปอีกชั่วโมงหนึ่ง พรุ่งนี้ตื่นกี่โมง ก็บอกว่าเที่ยง ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งก่อนนอนก่อนนอนจะให้ปลุกกี่โมง
ถามอีก ค่ะ ปลุก
เที่ยง โอ้ยโอ้โห ถามบ่อยจัง
ไม่บอกเราก็จะเราก็จะไม่พลาดใช่ไหม
ค่ะคุณแม่
บอกไป
ก็บอกว่า
พูด
ไม่เป็นไรแล้วเที่ยงไม่ต้องปลุกเขาบอกว่าถ้าเที่ยงไม่ต้องปลุกก็จะตื่นเองเราไม่เชื่อ
ค่ะ ค่ะ
นี่นี่คือ คือผมจะบอกอะไรรู้ไหมครับว่า
คุณคุณแม่กลับเผาคุณลูกเลยใช่ไหม
คือ ตอนที่คุณแม่ไม่อยู่นะครับล่าสุดเขาไปเที่ยวอเมริกามาครับ
ค่ะคุณรุจ ค่ะค่ะ
หนีไปเที่ยวทั้งหมดสองอาทิตย์
อืม
ปล่อยลูกไว้ที่บ้าน
อืม
นะครับเราก็ตื่นได้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับอย่างที่บอกมันไม่เกี่ยวนะครับ
ค่ะ หนูอุตส่าห์ดูดีๆนะ
ใช่นะครับยิ่งตอนที่ แม่ไม่อยู่เนี่ยไปก่อนเวลาด้วย
ค่ะ อ๋อ
ถูกต้อง ถามถามข้างหน้าได้ถูกต้องถูกแต่พอมาอยู่แล้วตื่นขึ้นมา กว่าจะได้กินข้าวกว่าจะต้องรอกินนม
ค่ะ
เขาเป็นคนให้กินไง
นมสดนะนมสด
แล้วก็ร้อนมาก ร้อนมาก
หนูเข้าใจค่ะคุณแม่นมสดนะคะ
กว่าจะได้ออกไปนะครับพอก่อนจะออก
ค่ะ
อ่ะมาดูเฮ้ยเสื้อผ้าเสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋าเป็นยังไงบ้างสรุปคือมันไม่ได้ออก
คือคือเป็นทุกอย่างให้คุณรุจหมดเลย
เดินออกไปที่หน้าบ้าน
สักที
ค่ะ
มือถือของม้าลืมไปเอามาให้หน่อยอยู่ในห้อง
อ๋อ คือคู่นี้เขาแบบว่าแม่กับลูกเหมือนเพื่อนอ่ะ
มันก็ต้องมีกันบ้าง
ก็เนี่ยลืมเห็นไหมก็ติดต่อไม่ได้
ค่ะแม่ ค่ะ
ค่ะ
อืม
โทรศัพท์คือไม่รับ ของงานเท่านั้นนะครับไม่รับคนนอก
ค่ะ อ่า อ่า
นะครับ
ค่ะ
ถ้าเขาไม่รับก็ไม่ต้องไม่ต้องคุย
ค่ะ
เพราะว่าหมาม้าไปแล้วก็โทรมาหาหมาม้าหมาม้าก็จะไปรับที
อ๋อ
คือถ้าเราไม่จำเป็นเราจะไม่โทร
ค่ะ
เราจะต้องจำเป็นจริงๆว่าเออพี่โจ้โทรหานะยังรู้ยังไม่ไปถึงที่ทำงานนะรู้ไปไหน
อันนี้มัน
คุณไปไหนมาคะ
อันนี้มันไม่ใช่เรื่องเมื่อสมัยนี้นะครับมันเมื่อประมาณสองสามเดือนที่แล้วสี่สี่ห้าเดือนที่แล้วซึ่ง
อ๋อ สมัยก่อน เราเราไม่พูดถึงอดีต
ซึ่งตอนนั้นเราก็ไปกินข้าวกับเพื่อนปกติเราก็ไปเที่ยวปกติของเรานะครับบางทีเราเล่นการ์ดเล่นเกมคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องปัญหานะครับเดี๋ยวนี้ผมไปงานผมไม่เคย
อ๋อ
late นะครับไม่เคย late
ค่ะคือตรงต่อเวลาแล้วนะคะคุณแม่ก็ห่วงลูกชายอะเนาะเพราะว่าลูก
ถูก